ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ อันดับไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สิบ มาเมนคิซอรัส ความยาวของมาเมนซีคอซอรัสโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เมตร ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าถึงสี่ เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบหก ตัน มาเมนซีซอรัสมีคอที่ยาวเป็นพิเศษ ซึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวลำตัว มีชีวิตอยู่ในยุคจูราสสิกตอนปลายและกระจายพันธุ์อยู่ในเอเชีย เป็นไดโนเสาร์ซอรอพอดที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งที่ค้นพบในประเทศจีน พบฟอสซิลที่ท่าเรือเฟอร์รี่มามิ่งชีในเมืองอี้ปิน เก้า อะพาโตซอรัส อะพาโทซอรัสมีลำตัวยาว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมตร และน้ำหนัก ยี่สิบหก ตัน อย่างไรก็ตาม อาพาโทรัสมีลำตัวเป็นสัตว์กินพืชที่มีความรุนแรงน้อยกว่า ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบและป่า อาจจะเป็นฝูง แปด บาคิโอซอรัส บาคิโอซอรัสมีความยาวประมาณ ยี่สิบสาม เมตร สูง สิบสอง เมตร และน้ำหนัก สี่สิบ ตัน บาคิโอซอรัสเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยอาศัยอยู่บนบก และเป็นหนึ่งไดโนเสาร์ที่มีชื่อเสียงที่สุด ไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์ในยุคจูราสสิกตอนปลาย ซึ่งชื่อเดิมหมายถึงกิ้งก่าที่มีหัวเหมือนข้อมือ เจ็ด ดิพอโคดัส ความยาวของลำตัวของดิพอโคดัสโดยทั่วไปจะยาวได้ถึง ยี่สิบห้า เมตร ในขณะที่มีน้ำหนักเพียงประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ตัน เป็นหนึ่งไดโนเสาร์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด เพราะมันคอและหางยาวและแขนขาที่แข็งแรง ไดพอโดคัสยาวกว่าพาโตซอรัสและบาคิโอซอรัส แต่เนื่องจากมันยาวคอและหางลำตัวสั้นและผอมโซ มันไม่ได้มีน้ำหนักมาก หก ไซโมซอรัส ไซโมซอรัสโดยทั่วไปมีความยาว ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม เมตร และมีน้ำหนัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ตัน ไซโซโมซอรัส ซึ่งแปลว่ากิ้งก่าเขย่าโลก เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในช่วงจูราสสิกตอนปลาย ห้า โซโลโพไซดอน โซซอโลโพไซดอนอาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือในช่วงยุคครีเทเซียสตอนต้น มีความยาวได้ถึง สามสิบถึงสามสิบสี่ เมตร และมีน้ำหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ ตัน ซอโลพอไซดอนเป็นไดโนเสาร์ที่สูงที่สุด เรารู้สูงประมาณ สิบเจ็ด เมตร สี่ ซูเปอร์ซอรัส ซูเปอร์ซอรัสอาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือในยุคครีเทเซียสตอนต้น โดยมีความยาวลำตัว สามสิบสามถึงสามสิบสี่ เมตร และมีน้ำหนัก หกสิบ ตัน ซูเปอร์ซอรัสยังแปลว่าซูเปอร์ไดโนเสาร์ที่แปลว่าสุดยอดกิ้งก่า มันเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งในตระกูลดิพลอโดคัส สาม อาร์เจนติโนซอรัส อาร์เจนติโนซอรัส คือเกี่ยวกับมีความยาว สามสิบถึงสี่สิบ เมตร และคาดว่ามีน้ำหนักได้ถึง เก้าสิบ ตัน มีชีวิตอยู่ในช่วงกลางและปลายยุคครีเทเซียส พบกระจายพันธุ์ในอเมริกาใต้ อาร์เจนติโนซอรัสจัดอยู่ในกลุ่มทีครอบครัวอีทานโนซอร์เอสออโลพอพอดเอห้องมัน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไดโนเสาร์ที่พบโนอาร์เจนตินา มันก็เช่นกันเป็นหนึ่งไดโนเสาร์บกที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบมาจนถึงปัจจุบัน สอง ปัวตาซอรัส ลำตัวของปัวตาซอรัสยาว สามสิบห้าถึงสี่สิบ เมตร และมีน้ำหนักได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ตัน ในขณะที่เป็นโอ ปัวตอซอรัส เป็นหนึ่งไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันสามารถอุ้มช้างไว้ไว้ในช่องอกได้ ทำให้มันกลายเป็นราชาไดโนเสาร์ หนึ่ง มาลาพินิซอรัส มาลาพินิซอรัส ไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิก และกระจายพันธุ์ในทวีปอเมริกาเหนือ ลำตัวมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัน ซึ่งเทียบกับน้ำหนักช้าง สี่สิบ ตัว ความสูงสะโพกอยู่ที่ สิบ เมตร และความสูงหัวอยู่ที่ สิบห้า เมตร ไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ถูกค้นพบโดยนักสะสมฟอสซิลในปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ถือเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก็ขอจบคลิป สิบ อันดับไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลัง